ชอบพนันอยู่แล้วเราไม่ชอบพนันอยู่แล้ว เอาว่ามา
ได้หมดอยู่แล้ว
เออได้หมดนะอ่า เฮ้ยตัดอารมณ์อีกแล้วอ่ะอ่ามา คนละลูกนะ เฮ้ย
องศาก่อน
เฮ้ย เฮ้ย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 
แต่ลูกบาสผมยังไม่
ไม่ไม่อยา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 หนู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 หมดแล้ว
ยังไปอยู่ในนั้น
บอ เฮ้ย
ยังเหลืออยู่
ไม่คุณแพ้แล้ว
อ่าให้โอกาสเขาหน่อย
มันตั้งแต่แมตช์แรกแล้ว ไม่เอาไม่เอา โอ๊ย
เด็กน้อย
เฮ้ย
พี่คะเด็กทำครั้ง
ได้ได้เรื่อยๆครับ
มันจะได้เรื่อยๆได้ไง
จนกว่าจะเข้าอ่ะ